อันนี้ครับขึ้นสะพานแอตแลนติกเลยจ้ะ ขึ้นทางกลับทางนี้หากบ้านได้กลับที่ไปเที่ยวหม่องอื่นอยู่แต่ว่า อันครับขึ้นทางกลับซื่อๆ มองนี่ก็จอดรถได้จ้ะจอดรถแล้วขึ้นไปชมวิวข้างบนนั่น แต่ว่ามื้อนี้บ่จอด เขาเจ้าตัดเห็นบ่จ้ะตัดก้อนหินให้มันเป็นถนนแต่ก่อนเป็นก้อนหินเป็นภูเขาเก่านะจ๊ะ บัดทีนี้ก็เลยตัดออกเพราะว่าเฮ็ดถนนตรงนี้
Det var en gående han mannen som
โอ้ย Kan du bare stoppe der? Ja. มองนี่แหละที่บอกว่าเป็นผู้ชาย3คนหรือ5คน ที่ว่ามายืนเซลฟี่ตรงนี้นะบัดนี้น้ำทะเลมันก็เลยนี่แหละจ้ะมันหมายถึงว่าคลื่นมันมาเนาะเพิ่นอาจจะบ่คิดว่ามันมาแฮงบัดนี้คลื่นมันมาแฮง พัดเพิ่นลงไปเลยอ่ะดีนะแบบว่าเพิ่นว่ายน้ำเป็นแล้ว มันพัดบ่ได้ออกไปทางนอกทะเลน่ะคันพัดออกไปทางนอกทะเลโอ้ยจักสีว่าจังไดนำกับคันว่ายน้ำบ่เป็นแล้วพอดีมีคนหนึ่งอยู่ข้างบนเพิ่นกำลังถ่ายรูปอยู่เพิ่นก็เลยถ่ายวิดีโอมาพอดีเขาเจ้าเอาลง Facebook นั่น อันเป็นภายนอกเป็นแฟน อัน เป็นพี่เขยของคุณสามีนี่บอกเพิ่นเอาลงนะ เห็นบอกเวลาคลื่นมันมากับงามงามเนี่ยมันบ่เป็นแต่ไปเซลฟี่อีหลีได้ตรงนี้ซี่ให้เบิ่งเด้อ เนี่ยแหละนี่แหละ เบิ่งเวลามันมามันลื่นพร้อมเด้บัดนี้คลื่นมันแห้งเนาะเซลฟี่มันก็พัดไปแหละ นั่นเด้อันนี้ป้ายนะเขาเจ้าก็บอกว่าอีก500 เมตรเนี่ย500 เมตรสิเป็นกาแฟเป็นขนมมีห้องน้ำคือบ้านเฮานั่นแหละป้ายเขาจะบอกก็เป็นบางที่แม่มา อันมาเมื่อกี้จากที่บ้านเขาเจ้าขายวัฟเฟิลหมองนั่นแหละ เนี่ยเห็นแล้วก็อยากไปถ่ายใกล้ๆคือว่าเด้เนาะแต่ว่ามันก็อันตรายคือว่านั่นล่ะ งามงามหม่องนี่นะงาม สวยแต่อันตรายเจ้านี่เนาะเขาเจ้าเรียกสวยอันตราย ท้องฟ้าก็งามงามมันนี่เป็นใจเอามาถ่ายรูป ตรงนี้เป็นอย่างคลื่นมันคือแห้งแถวว่าพี่น้องเดี๋ยวเด้อซูมมันก่อน ซูมบ่ได้ติ โอ้ย นี่แหม สงสัยมันไปโดนก้อนหินตรงนั้นเนาะมันก็เลยกระทบกันก็เลยเป็นคลื่นแห้งจ้ะ มองนี่งามนะพี่น้อง มันเป็นคล้ายๆบ้านพักตากอากาศ เห็นบ่มันจะเป็นเกาะน้อยๆเป็นเกาะน้อยๆแล้วก็อัน บ้านอยู่ตรงนี้แหมคิดว่าต้องนั่งเรือน้อยๆข้ามไปจ้ะ อยากได้เนาะมานอนแบบว่านอนเล่นเสาร์อาทิตย์จังสิแหม บ้านหลังนี้คักเนาะพี่น้องในบ้านพักต่างอากาศเขาเจ้าบ่เนี่ยเบิ่งแหม เป็นเกาะน้อยๆคิดว่าต้องเป็นนั่งเรือข้ามไปแต่เวลาเพิ่นสิมานอนน่ะเห็นบ่ แล้วก็มีทะเลล้อมรอบแหมอ๋อ อยากมีเงินซื้อจังสิอยู่เนาะ มาเล่นเสาร์อาทิตย์จังสิแหม บ่มีเงินซื้อนำเพิ่นดอกจ้ะ มองนี่ก็งามเด้พี่น้องเห็นบ่ขาวๆนั่น บ้านคนแต่ว่าก็ต้องนั่งเรือข้ามไปแหละ สะพานนี่ก็งาม มื้อนี้บ่ลมมานิ่ง อันนั้นคิดว่าเป็นบ้านเก่าเขาเจ้าจ้ะเนี่ยบ้านเก่าหรืออาจจะค้นอยู่จนเป็นหลังใหญ่ๆเนาะ บ้านบนเกาะพี่น้องเอ้ยอยากได้ อันนี้อันนี้ก็วิวดีดี คุณสามีบอกว่าเขาที่สร้างบ้านอยู่นี่สองสามหลัง เพราะว่าเห็นเขาเจ้าตั้งอันเฮ็ดจุดหมายอัน มาแก่ไว้สำหรับอันว่าสิเฮ็ดบ้านแบบว่าตรงเคเบิลนะจ๊ะ ไปแล้วเดินทางต่อแล้ว Summer Beach is the night.
Her heter det også Kråkholmen heter det her.
ก็ถ้า ครูคมเมน โอ้ย เสียงข่อยบ่ออกเด้อพี่น้อง แกะพี่น้องเอ้ยพ่อแกะพุ่นนะเขาเจ้ากำลังจะปล่อยออกมาข้างนอกเพราะว่ามันเริ่มบ่มีหิมะแล้วเห็นบ่ สะอ่อนเนาะแต่แซ่บ แกะไหม อ่ะเสือ เอ็มมาว่าอย่าให้แซ่บมันบ่อยากให้กินเอ็มมาลองเรียกแกะสิแบะ แบะ อย่าไปเสือปะงอ วิวก็งามคนก็งามพี่น้องเอ้ย สอนความงาม ของวิว แล้วก็สอนความงามของเจ้าของนำ <laughs> เห็นบ่ สวยงามตามธรรมชาติปุ่นเสียงฮาวผัวคอยนะ กูอยากเมื่อแล้วละว่ะ